สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ thee on tour นะครับชอบเที่ยวไม่ชอบซิ่งนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 29 เช้าวันที่ 29 นะครับ ผมเดินทางมาจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 ตอน 4 ทุ่มนะครับ ก็มาถึงตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านซ้ายนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะไป เชียงคานนะครับไปกางเต็นท์ที่นั่นนะครับ1 คืนนะครับคืนนี้ก็จะนอนที่บ้านเพื่อนนะครับ ที่หมู่บ้านนาขานะครับผม ก็มากัน2 คันนะครับ ครับ บรรยากาศพื้นที่บ้านนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ เจอกันในวันพรุ่งนี้ตอนเดินทางไป เชียงคานเลยนะครับผมฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศลาว เนี่ยครับพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางไปทางเส้นนี้นะครับ ไปเชียงคานนะครับไปทาง เชียงคานภูเรือนะครับก็ โอเคครับเดี๋ยวไงเจอกันพรุ่งนี้เช้าตอนเดินทางเลยดีกว่าครับผม
ครับทุกคนขณะนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงนะครับก็เราก็กำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางไปยังเชียงคานนะครับ ก็ จากตรงจุดที่เราพักอยู่นะครับด่านซ้ายบ้านนาขานะครับไปยัง เชียงคานนะครับยันถนนคนเดินเชียงคานนะครับ ระยะทางอยู่ที่ประมาณ90 กิโลนะครับเราจะไปทางเส้นท่าลี่นะครับ ก็ ไปเบี่ยงซ้ายเข้าถนนหลักแล้วก็วิ่งตรงไปยัง เชียงคานนะครับ โอเคครับตอนนี้รอแล้วไปเลยดีกว่าครับผมไป
ไปครับเราจะไปกางเต็นท์ที่เชียงคานกันครับ ส่วนจะไปที่ไหนกางเต็นท์ตรงไหนเดี๋ยวค่อยไปดูหน้างานนะครับ
คลิปนี้ก็ขอ ข้าม ช่วงเวลาที่ขับรถไปเลยนะครับ ก็พอดีถ่ายมานะครับ แต่ว่ากล้องมีปัญหานิดหน่อย ก็เดี๋ยวขอตัดข้ามไปยันถึงที่พักเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึง ลานกลางเต็นท์ ริมโขงนะครับ ปู่สันย่าติ้งนะครับ ก็ บรรยากาศก็ติดริม แม่น้ำโขงนะครับผม ก็ห่างจากถนนคนเดินมาประมาณ 5-6 กิโลนะครับ โดยประมาณ ลานกลางเต็นท์ก็จะอยู่ทาง มีป้ายบอกว่าลานกลางเต็นท์อยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ขับเข้ามา ตรงนี้จะมีอยู่2ลาน จะมีตรงจุดนี้กับ อีกจุดหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันครับ ด้านบนจะเป็นสนามหญ้านะครับ ก็ เราก็จะกางเต็นท์กันอยู่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ค่ากางเต็นท์คนละเท่าไหร่นะ ครับ ค่ากางเต็นท์ตก คนละ150 บาทต่อคนนะครับ ก็มีไฟฟ้านะครับ ครับ ก็จะกางตรงด้านนี้ก็ได้นะครับ ด้านหน้านะครับ ที่นี่ก็มีเต็นท์เช่านะครับ รู้สึกว่าจะเต็นท์ละ300ครับ หรือ คนละ300ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวสัก เย็นๆค่ำๆเราจะไปเดิน นะครับ ถนนคนเดินนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ ถึง เชียงคานนะครับ ก็ถนนคนเดินนะครับ วันนี้มันเหมือนมีงานอะไรสักอย่างนะครับผม ก็เราก็จอดรถอยู่ในโรงเรียนนะครับผม แล้วก็เดินมาเที่ยวชมงานนะครับ ก็ ค่าจอดรถก็ คันละ10 บาทนะครับ นะ
เริ่มร้อนไหม
ร้อนดิ
ผมว่าเริ่มร้อนแล้วนะ
เริ่มร้อนแล้วดิเรานึกว่ามันจะหนาวครับวันนี้คนเยอะมากเลย วันนี้คนเย ยอะมากเลยครับ ครับนี่ก็ เดินมาเรื่อยๆข้างหน้าก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆเหมือนหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านของ ที่นี่นะครับที่เห็นเขามาถ่ายรูปกันเป็นไฮไลท์นะครับ นี่ก็จะเป็นร้าน ขายพวกเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้า ท้องถิ่นหรือเปล่า นะครับไม่แน่ใจ นี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับ
แล้วก็ตรงนี้ไปนี้ก็แล้วกันในทะเลใจครับ
เดินไปข้างหน้าแล้ว นี่ข้าวเก็บเห็ดหอม ครับ อ๋อแล้วเชียงคาน ครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ของกิน ครับ เดี๋ยว เราจะกลับเลยครับ ก็ น่าจะ พอเท่านี้ครับเดี๋ยวจะกลับไปที่เต็นท์ครับเดี๋ยวเราสั่งยำอีกหนึ่งอย่าง ครับ
เอายำวุ้นเส้น
เดี๋ยวจะกลับไปที่เต็นท์เลยครับ
จะกินวุ้นเส้นหรือมาม่า
เอามาม่าก็ได้
แล้วเปลี่ยนเป็นยำมาม่าค่ะ
ครับนี่เรา นั่งรับประทานอาหารที่เราไปซื้อมาจาก เชียงคานนะครับถนนคนเดินนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ พวกยำเล็กๆน้อยๆก็ น้ำอัดลมนะครับ นิดๆหน่อยๆ ก็เดี๋ยวเราก็จะ เข้านอนนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ อาจจะไปเดินเล่น
คุณจะรีบนอนไปไหน
ข้างบนภูทอกหรือไม่ก็ อาจจะตื่นมาหาอะไรกินแล้วเก็บสัมภาระกลับกรุงเทพเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ ขับรถเล่นชิวๆนะครับ 500-600 โลครับไปกลับก็ประมาณ 1,000 โลนิดๆโอเคครับผมก็เดี๋ยวขอ นั่งรับประทานอาหารสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเข้านอนแล้วครับ
เอา
ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็ ออกมาข้างนอกก็หมอกเยอะเลยนะครับ
น้ำแข็งยังเหลือ
เนี่ยมันลากไปตรงนี้เป็นวัฒนเมียวสีขาว
โอ้ดีเขาไม่เอาไส้กรอกไปด้วยนะ
โอ้
ผมบอกให้คุณเอามีดมาหั่นครับ
ไม่ผมเอาวางตรงนี้แหละแล้ว ถือ
เออ
ได้ยินเสียงเลย
ก็ หมอกเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูหมอกก่อนนะครับ โอ้โห นี่นะครับทุกคน โอ้โห หมอกเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกคน นู่น แม่น้ำโขง เต็มไปด้วย หมอกนะครับ อากาศ ตอนนี้ก็อากาศ เย็นนะครับ นี่ครับ สถานที่ที่พวกเรากางเต็นท์กันเมื่อคืนนะครับ 6:51 ครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ18 องศานะครับ ครับเดี๋ยวจะกลับไป ทำอาหารกินนะครับนี้เราจะผัดกะเพราไส้กรอกนะครับ ก็จะมีดริปกาแฟนะครับ มี คนขายกาแฟมา2 คนนะครับ
อย่ามายุ่งกับผม
บาริสต้านะครับคนขายกาแฟคนนี้นะครับ1 คนนะอีกคนยังอยู่ข้างในนะครับ ร้าน
ออกไปแปรงฟันครับ
อ้าวไปแปรงฟันแล้วใช่ไหม เจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านเบนนะครับ กาแฟเบนนะครับ ครับ โอเคครับผม ครับ นี่บรรยากาศด้านล่างนะครับ ด้านล่างของจุดที่เรากางเต็นท์นะครับ นี่ตรงนี้เราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ ครับนี่เรามากัน3 คันนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของ ลูกค้าที่มาพักนะครับ นี่จะเป็นเต็นท์ให้เช่านะครับเต็นท์ให้เช่า ครับ นี่ก็จะเป็น จุดชมวิวนะครับเป็นแม่น้ำโขงนะครับลงไป แม่น้ำโขงนะครับนี่ก็มีคนตกปลาอยู่นะครับ
เดินรีวิวไปซื้อน้ำให้หน่อยไป
ไม่ไป
ไปซื้อน้ำหน่อยจะทำข้าวต้มให้เนี่ย
ครับนี่ต้มนี่
น้ำ กล้าซื้อน้ำกินมาด้วย
รีวิวเดินข้ามสะพานไง
ไปมีสะพานข้ามด้วย
นี่เป็นลุงเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ลานสองลานนี้ ก็เหมือนลานเดียวกันนะครับ ก็ ฝั่งนี้ก็จะมี ลานกลางเต็นท์คล้ายๆกันนะครับเดินข้ามสะพานมา แต่ฝั่งนี้จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ครับ มีน้ำเปล่าไหมครับ
มีครับ
น้ำเปล่าขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดใหญ่หรือขวดเล็ก
ขวดใหญ่ครับ
20ขวดเล็ก10 บาท
เอาขวดใหญ่3ขวดครับ นี่ก็จะเป็น วิวอีก ลานกลางเต็นท์หนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้แต่วันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ วิวสวย นะครับโอ้ ตรงนี้จะเห็นวิวเยอะกว่านะครับฝั่งนู้น แต่มาแล้วมันเต็มนะครับ พื้นที่กลางเต็นท์เต็ม สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่เต็นท์เรานะครับ
So I found the strength to say it. It was harder than catching the moon. And when the words fell out, I saw the warmth filling the room. So I gathered the strength to lift it, and you picked it up and laid it down. And you picked me up and I am found. Oh, oh, oh. It's without a cause. Sometimes it's just because I think we found it.
Yeah, we found it again.
ครับหลังจากที่เรา กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนเช้า เราก็ทำกับข้าวกินกันนะครับแล้วนี้ผมก็ขับรถมา เที่ยวภูทอกนะครับ มาคนเดียวนะครับคนอื่นเขาก็อาจจะแบบว่า อากาศหนาวครับก็เลยไม่ค่อยอยากออกมา <laughs> บางคนก็ยังงัวเงียอยู่ครับโอเคครับผมจะขึ้นภูทอกเพียงลำพังครับ ครับวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้เยอะเลยอ่ะ ครับจะขึ้นภูทอกนะครับ40 บาทครับขึ้นลง ครับคนหนึ่งครับ ครับ นี่มีหมอกทั้งปีไหมครับ
โอ้เมื่อเช้าหมอกสวยเลย
อ๋อตอนนี้ก็ยังมีหมอกอยู่ไหมครับ
ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่น่ามีค่ะน่าจะ
อ๋อ วันนี้เรามาสายครับหมอกน่าจะหมดแล้วนะ ไม่เป็นไร
And then I found the spark in, whoa, the spark in you.
ครับก็ขึ้นมาสายนะครับหมอกก็เริ่มน้อยแล้ว ครับยังมีเห็นอยู่ไกลๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินลงนะครับ ไปที่จุดขึ้นรถนะครับ ครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ จุดชมวิวภูทอกก็เดี๋ยวเราจะลงกันเลยครับ ครับ เราจะลงคันนี้นะครับเบอร์16ไปครับ ทุกคนก็ สำหรับทริป ครับทริปมาเชียงคานนะครับทริป วันที่ 29-30 นี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ บ้านกันนะครับผมกรุงเทพมหานคร โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ